สะพานแขวน โอ้สะพานแขวน ที่สมุทรสงคราม เป็นรูปกลอง ตอนนี้ก็อยู่ประมาณตรงกลาง จะโยกๆหน่อย โอ้ ดี เพิ่งสร้างใหม่เขาบอกว่าเปิดประมาณเดือนหนึ่งละ ถ้าข้อมูลไม่ผิดพลาด ก็จะเป็นสะพานแขวนรูปกลองตรงนู้น เราจะเดินกลับ ตอนนี้ไปข้างหน้าก่อน ถ้าเป็นเย็นๆก็จะเย็น ตรงนี้ งั้นเดินกลับดีกว่า กลองเนี่ยจะสูงประมาณ3 ชั้น 1 2 3 4 ชั้น น่าจะประมาณนี้เดี๋ยวลองขึ้นดู ว่าบรรยากาศข้างบนก็จะเป็นยังไง ก็เป็น แลนด์มาร์คใหม่ เดี๋ยวลองขึ้นไปข้างบนกลองข้างบน เริ่มเย็น ตัวนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูป กำลังสร้างยังไม่เสร็จ ถ้าเสร็จก็น่าจะสวยมากเป็น ปางอุ้มบาตร ว้าว ใกล้จะถึงแล้วโอ้โหสูงมาก ว้าว ไม่คิดเลย หวาดเสียวเหมือนกันนะเนี่ย แต่วิวเป็นพาโนรามา โหลมแรงมาก เป็นเมืองสมุทรสงคราม หวาดเสียว ว้าว ขึ้นมาบนนี้ ประหนึ่งได้ชมวิวเมือง สมุทรสงครามเลย สูง สูงเลย สะพานแขวน วัดใหญ่ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นวัดใหญ่